สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวดู YouTube นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ งานเข้าครับ สาย shuttle ขาดนะครับ สายเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังขาดนะครับ พอไปถึงหน้างานแล้ว ไถลงไปถอยหลังไม่ได้นะครับ ก็พยายามแปลง ขับกลับบ้านนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับมันขาดเนี่ย มันเป็น ปลายอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่อยู่กับสลิงนะครับ มันขาด ผมสั่งอะไรแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้แปลงลองไปใช้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ ลองแปลงไปใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง แกะเข้าไปดูพี่น้องก็จะรู้หรอกว่ามันมันแปลงยังไงนะครับ พี่บังเขาก็ทำมาจริง ๆ นะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ผมลองทำดูก่อนนะครับ แกะ ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็แกะอันไหนที่เกะกะเราก็แกะออกให้หมดครับ ตัวนี้ก็จะมีปิ้นล็อกนะครับน็อตตัวนี้ นะครับ น็อตตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้เนาะเราก็ปิ้นล็อกแกะออกนะครับ เอากิ๊บทางแกะออก แล้วก็ เราก็มาแกะตัวนี้ครับเนี่ย เห็นไหมพี่น้องน็อตเบอร์ยี่สิบสี่นี่จะอยู่ตรงนี้ ประแจเบอร์ยี่สิบสี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมายกชุดนะครับ มันก็จะมี มีสปริง กับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมถามผู้รู้แล้วนะครับ เขาบอกว่า ตัวนี้ เราพยายามเก็บไว้ให้ดีนะครับ ตัว ตัวนี้ครับ ถามถามผู้รู้แล้วเนาะโอ้ทำคนเดียว มาเละเคะคะครับ ตัวนี้เราพยายามเก็บไว้ให้ดีนะครับ เนี่ยกับสปริงนะครับ เขาจะเขาจะ ขายแค่สายมานะครับ ถามผู้รู้แล้วนะเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ลองแปลงเอานะครับ เพราะว่าติดเสาร์อาทิตย์งานผมก็เร่งนะครับ ก็เลย ลองแปลงใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเป็นช่างก็ ผมว่าน่าจะทำได้นะ แกะเข้าไปดู มันก็ มีตัวนี้ครับ ก้อนกลมๆที่ว่าอยู่ปลายสายที่มันขาดออกนะครับเราก็ลองแปลงดูนะครับ ผมก็เอาอะไรมาทดแทนตัวนี้นะครับหนีบๆไว้นะครับ แต่จะใช้ได้ หรือไม่ได้ก็ดูเอาอีกทีนะครับ ผมก็ลองทำนะครับ เพราะว่าศูนย์มันอยู่ไกลนะครับ งานผมก็รีบเนาะ แปลงมันก็ไม่ยากเนาะ ก็ ลองแปลงดูครับ แต่ก็สั่งอะไรแล้วแหละ อะไรก็ อีกน่าจะไม่เกินอาทิตย์หรอกมั้ง นะครับ เดี๋ยว จะประกอบแล้วครับตัวเนี้ย หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> มีสปริงแล้วก็มีตัวนี้นะครับ ไป เกี่ยวกับระบบกลไกชัตเทิลนะครับ เราก็แกะ ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสี่ถอดออก นะครับ ประแจ ถอดออกเกลียวธรรมดานะครับ เกลียวปกติเนี่ยนะครับ ขันออกคือ ขันมาหน้ารถเนาะ ขันเข้าคือขันไปท้ายรถนะครับ ครับ ตัวนี้ จะประกอบก่อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยว จะ ถ้ามีพี่น้อง คนไหนอยากทราบ ความเคลื่อนเคลื่อนไหว <laughs> ความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าประกอบเสร็จนะครับ ว่าใช้งานได้จริงเปล่านะครับ ก็ เอามา ลงให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ